เสียงมันแบบว่าพุ่งขึ้นมาบนหลังคาเลยอะครับน้องๆ
看齐墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ comeback กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคือแบบว่าพี่อะครับน้องๆคิดถึงน้องๆมากๆเลยนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์โปรเจกต์ที่มหาลัยไปนะครับน้องๆตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทำการ complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่สำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะมาทำการแต่งตัวนะทุกคนเป็นพระอิศวรทุกคนภายใน pasulol นะฮะทุกคนและอยู่ภายในเกม Roblox กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าครับน้องๆว่าการแต่งตัวเป็นพระอิศวรเนี่ยเราจะต้องใช้ Robux ทั้งหมดเท่าไหร่ได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ ไอเทมโค้ดและอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ไอ ดี เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า แปด กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate เก้าไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ไอ ดี เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ ดับเบิลยู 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 ดอท ขั้นเทพ ดอท อิน ดอท ที เอช ครับ
อย่างแรกนะทุกคนตอนนี้นะครับน้องๆเราอยู่หน้าแพลตฟอร์มของเจ้าตัว Roblox กันนั่นเองนะฮะตัวแรกเลยทุกคนที่เรากำลังพูดถึงนะตอนนี้นะครับน้องๆนั่นคือหัวของพระอิศวรกันนั่นเองนะฮะโดยที่หัวตัวนี้นะครับน้องมันมีชื่อว่าไทก็อตโนหนึ่งนะทุกคนเป็น head หัวกันนั่นเองนะฮะโดยที่หัวของพระอิศวรนะครับน้องๆจะมีราคามากถึง ห้าสิบห้า Robux กันนั่นเองนะฮะโอเคอยู่นะทุกคนคือแบบว่ามีหนวดด้วยครับน้องๆเราซื้อไปนี่เราไม่ต้องทำการแต่งอะไรเลยไม่จะเป็นในเรื่องของ accessory นะทุกคนแว่นตาหรือจะเป็นหนวดอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบว่าเราเนี่ยได้ทั้งหัวเลยนั่นเองนะฮะอันถัดมาครับทุกคนนั่นคือเฟนไทยก็อตโนหนึ่งกันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้นะครับน้องๆก็คืองูงูที่อยู่ตรงคอของพระอิศวรกันนั่นเองนะจะเรียกว่าอะไรอยู่ตรงเศียรของพระอิศวรแหละทุกคนโดยที่งูตัวนี้นะครับน้องๆมีราคามากถึง หนึ่งร้อย Robux กันนั่นเองนะบอกได้คำเดียวทุกคนว่างูนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ the best มากๆเลยนะแพงเพราะงูเลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆแล้วตัวถัดมานะครับน้องๆเป็นตัวสุดท้ายแล้วนั่นเองนี่คือเจ้าตัวไทยก็อตโนหนึ่งเซตกันนั่นเองนะฮะโดยที่เซตตัวนี้ทำน้องน้องๆเนี่ยจะได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะทุกคนที่มีมีเสื้อนะฮะแล้วก็มีรูปประคำด้วยนะทุกคนแล้วก็มีกางเกงสีแดงด้วยนั่นเองเรียกง่ายว่าเราเนี่ยเป็นพระอิศวรแบบโนหนึ่งเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันดีกว่าทุกคนดูดิทุกคนว่าเกิดเราแต่งตัวเป็นพระอิศวรเนี่ยมันจะหล่อเท่มากขนาดไหนนะฮะและหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็จะเข้าไปภายในเกมของเรากันนั่นเองนะฮะมาที่ Avatar Editor นะฮะทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการถอนของอันเก่าออกทั้งหมดเลยนั่นเองนะคือแบบว่าเราใส่อะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยแหละครับน้องๆโอ้โหพี่นี่ไม่อยากรู้เลยนะสมัยเนี่ยออกดีไหมทุกคนอ่ะเอาออกไปก่อนละกันนะฮะถือว่าทำการถอนทั้งหมดเลยนะ <laughs> คนลงจงนะฮะทำการใส่หัวทุกคนแล้วก็ใส่งูนะฮะทุกคนแล้วก็ใส่ในส่วนเจ้าตัวไทยก๊อตนะทุกคนที่เป็นเซ็ตกันนั่นเองนะดูที่ทุกคนว่าพระอิศวรเราจะหน้าตาออกมาในรูปแบบไหนกันนั่นเองแต่แน่นอนครับทุกคน เอ้ยได้อยู่นะทุกคนโอ้โหแต่ดูตรงนั้นนะครับน้องๆพี่คิดว่าเราจะต้องเข้าไปในส่วนเจ้าตัว body สักหน่อยหนึ่งนะฮะในเรื่องเจ้าตัว skin tone นะฮะทุกคนว่าตอนนี้นะทุกคน skin นะทุกคนระหว่างตัวนะทุกคนกับหัวเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ balance กันนั่นเองนะฮะเอ้ยอันนี้โอเคอยู่เลยทุกคนใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะแต่ว่ารูปทรงของพระอิศวรนี่ดูเหมือนกับว่าจะดูตะมอแคะมากเลยนะทุกคนแต่ว่าในเรื่องหัวเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะฮะมีอันอื่นที่เราสามารถทำการเปลี่ยนได้หรือเปล่าอ่ะทุกคนรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะทำการเปลี่ยนนะครับน้องๆเราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนไอ้พวกนี้ออกไปนะทุกคนแล้วก็ใช้ body ตัวอื่นกันนั่นเองนะแต่ว่าเนี้ยพี่คิดว่ามันก็น่าจะโนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเอาเป็นว่านะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โห <laughs> โอ้ my god พระอิศวรจัดๆเลยทุกคน หัวอย่างเกรียนนะฮะเอ้ย body นี้ใช้ได้อยู่นะทุกคนคือแบบว่าสีนี่เป็นสีเดียวกับหัวเลยนั่นเองนะครับน้องๆให้ตายเลยทุกคนโคตรเท่นะฮะเดี๋ยวเราเอาพระอิศวรของเรานะครับน้องๆไปขับ จี ที อาร์ กันดีกว่านะครับน้องๆนี่เราทำการเตรียม จี ที อาร์ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งอันนี้น่ะก็เป็น จี ที อาร์ ของพี่วิกกันนั่นเองนะ เสียงมันแบบว่าพุ่งขึ้นมาบนหลังคาเลยครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะนี่ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนไทยนะทุกคนบอกได้คำทุกคนว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะฮะเอ้ยเมื่อกี้ใครวะนะทุกคนโอ้โหรู้สึกว่าเมื่อกี้เราจะเจอโจรนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะเขากลายเป็นคนปกติแล้วนั่นเองนะฮะแหม่น่าเสียใจแท้นะฮะไปดีกว่าครับน้องๆเดี๋ยวเราพาอีสวนเรานะทุกคนไปทำการแรนกันดีกว่านะฮะโคตรเท่อะน้องๆบอกให้นะฮะสรุปโดยรวมนะครับน้องที่เราได้ทำการเสีย Robux ไปนะครับทุกคนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้า Robux กันนั่นเองเพราะว่าในเรื่องของตัวตัวเสียนะครับน้องๆมีราคามากถึงห้าสิบห้า Robux กันนั่นเองนะฮะแล้วก็งูนะทุกคนที่มีราคาหนึ่งร้อย Robux นะครับน้องๆแล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องเจ้าตัวชุดเซ็ตนะครับน้องๆที่มีราคามากถึงสิบ Robux กันนั่นเองนะถูกนะทุกคนถือว่าเราเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นพระอิศวรทุกคนภายใน pasulol เลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็งั้นทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
Out of my mind, all my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.